และนี่คือการเจาะลึกเสาหลักที่สอง เรื่องการกินใน Happy Longevity อันแรกที่เป็นปัญหาสำคัญแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะพอรู้แล้วแต่พอขอจะเจาะลึกอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะครับ จริงๆคาร์โบไฮเดรตเรามีความจำเป็นจะต้องทานนะครับ แต่ว่าให้เลือกเป็น good คาร์โบไฮเดรต good คาร์โบไฮเดรตความหมายง่ายๆก็คือคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งที่มีกากใยนั่นเองหรือมีไฟเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นผลไม้ผักเนี่ยโอเคทานได้ถ้าสะอาดล้างให้ดี ผลไม้แนะนำว่าผลไม้ที่มันไม่หวานเกินไปและกินทั้งลูกนะครับถ้าเอาไปปั่นต้องปั่นทั้งเนื้อและน้ำกินด้วยกันไม่เอาแต่น้ำคั้นผลไม้นะครับผลไม้ที่ดีก็จะต้องมีกากใยเยอะแต่ว่าอย่าบริโภคผลไม้มากเกินไปยิ่งอายุมากขึ้นผักทานเยอะขึ้นผลไม้ทานน้อยลงนะครับและที่สำคัญปัญหาของคาร์โบไฮเดรตณปัจจุบันก็คือน้ำตาลน้ำตาลคือยาพิษไม่ได้เกินจริงนะครับน้ำตาลมันทำให้เกิดอะไรกับร่างกายบ้างน้ำตาลที่เรากินเข้าไปจนมีน้ำตาลในเลือดสูงเกินไปมันก็จะเหมือนกับน้ำเชื่อมที่เชื่อมอยู่ตลอดเวลาตัวน้ำตาลมันจะทำให้เกิดโปรตีนในร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงให้มันด้อยประสิทธิภาพลงหรือว่าไม่สามารถทำงานได้จะทำให้โปรตีนเรามีหน้าตาที่เปลี่ยนไปประสิทธิภาพน้อยลงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นทางที่ดีเราอย่าให้มีน้ำตาลในตัวมากเกินไปการบริโภคน้ำตาลจะต้องบริโภคแต่เพียงพอดีแล้วก็พยายามให้เป็นน้ำตาลที่มีกากใยอยู่ด้วยอย่าเป็นน้ำตาลเพียวๆนะครับเช่นการกินน้ำหวานกินน้ำอัดลมโดยเฉพาะน้ำตาลที่ปั๊มๆในตอนที่เรากินกาแฟหรือว่าของหวานพวกนี้มันคือน้ำตาลที่ทำมาจากข้าวโพดนะครับไม่ใช่น้ำตาลทรายเพราะฉะนั้นผลเสียของมันน่ะมันจะก่อให้เกิดยูริกในเลือดสูงรวมทั้งไตรกลีเซอไรด์สูงเกิดไขมันเกาะตับได้ง่ายขึ้นพยายามหลีกเลี่ยงน้ำตาลพวกนี้ถ้าติดหวานไม่สามารถเลี่ยงได้จริงๆก็ใช้สารทดแทนความหวานบางชนิดเช่นพวกหญ้าหวานหรือแอสปาร์แตมพวกนี้นะครับใช้แต่เพียงน้อยอย่าใช้นานแล้วก็พยายามลดขนาดลงเรื่อยๆเพราะมันก็ไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริโภคให้สมดุลอย่าให้มีอะไรมากเกินไปและอย่าให้มีอะไรน้อยเกินไปครับใครที่มีปัญหากับการบริโภคแป้งน้ำตาลนะครับแล้วอยากหาทางแก้ไขคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวหมอมาตอบครับ